ต่อเสร็จครับเพื่อนๆเป็นอะไรนะ
กันเลย
ต่อเสร็จแล้วเป็นอะไรนะ ให้เพื่อนดูสิคะ
เป็นเป็น
เป็นตึกใช่ไหมคะ
เป็นเป็นกำแพง
เป็นกำแพงเหรอคะ
ครับ
หนูหนูอย่าซนช่วยกัน
อ่า เพี้ยนกันต่อเสร็จก็เป็นกำแพง
ช่วยกันคนดี เอาละค่ะเด็กๆเก่งมากเลยนะคะ เด็กๆร้องเพลง
อันนี้เป็นกำแพงแล้วไม่เป็นตึกแล้ว
เล่นแล้วเก็บแล้วนะคะ
กว่าจะเสร็จก็เป็นกำแพงแล้ว
เรามาดูกันดีกว่าค่ะ วันนี้นะคะในกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ของเราค่ะเด็กๆทั้งเด็กๆในห้องเรียนและเด็กๆปลายทางวันนี้เด็กๆจะได้ทำกิจกรรมพับ
โอเคพี่กันต่อเสร็จแล้ว เพื่อนๆเห็นยังครับ นี่ฝีมือพี่กัน พี่กันต่อเสร็จแล้วครับเพื่อนๆสวยงามไหมครับ
เด็กๆพูดพร้อมกันค่ะพับสี ดังๆอีกหนึ่งรอบค่ะพับสี
อันนี้คือจินตนาการของน้องกันกันนะคะ
อ่าวันนี้เราจะได้ มาฝึกพับสีกันนะคะ
เขาต่อเป็นกำแพงเขาบอก แต่นี่หันมากินข้าวเหนียวต่อ
อ่าพับแล้วเป็นยังไง วันนี้ค่ะเด็กๆคะคุณครูปุ๋ยมีอุปกรณ์อ่า
<laughs> กินไปเรียนไปหิวไป <laughs> เสร็จแล้วค่ะตอนนี้เป็นกำแพงแล้ว ถ้าเพื่อนๆชอบน้องกันกัน
อุปกรณ์ที่จะให้เด็กๆนะคะได้รู้จัก
เรียนกับครูปุ๋ย เพื่อนๆก็ลองมาเรียนดูนะคะ
ว่าการพับสีเนี่ยใช้อะไรบ้างนะ
ช่วยและช่วยเรียนกันทำไงนะ
อย่างแรกเลยค่ะอ่า
กดไลค์
กดทำอะไรบ้างนะ
คุณครูปุ๋ยมีสีนะคะซึ่ง
กดแชร์
กดอะไรอีกนะ
เป็นสีโปสเตอร์นะคะ
กดกระดิ่ง
กดอะไรอีกนะ
และพู่กันค่ะที่เราจะ
กดตะไคร้
กดให้ใครครับ
ใช้นะคะ อย่างที่สองค่ะ
น้องกันด้วยค่ะบ๊ายบาย
คือกระดาษ